ค่ะมาพบกันในช่วง Healthy Heart นะคะ สนับสนุนช่วงดีๆ โดยโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องโรคลิ้นหัวใจรั่วนะคะ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะสงสัยว่าโรคนี้คืออะไรแล้วเกิดจากอะไรนะคะ แล้วเป็นอันตรายต่อสุขภาพยังไงนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักโรคนี้กันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้อุ๋ยอยู่กับคุณหมอโชคชัยสุวรรณกิจบริหารค่ะศัลยแพทย์หัวใจและทรวงอกค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับคุณอุ๋ยครับ
ค่ะคุณหมอคะพูดถึงโรคลิ้นหัวใจรั่วนะคะอยากให้คุณหมออธิบายนิดนึงค่ะว่าคืออะไรคะ
ครับ ในร่างกายคนเราหัวใจคนเราเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนปั๊มน้ำ
อื
ใช่ไหมฮะซึ่งปั๊มน้ำเนี่ยมันก็ต้องมีลิ้นหัวใจเพื่อให้น้ำเดินทางทางเดียวเรารับเลือดดำเนี่ยเข้ามาทางฝั่งขวา
ม ก็คือฝั่งนี้นะคะ
ใช่ไหมฮะ ฮะถูกต้องเสร็จแล้วห้องขวาเนี่ยก็บีบเลือดไปฟอกที่ปอดใช่ไหมฮะกลับมาก็เป็นเลือดแดง
ค่ะ ค่ะ อืม
ผ่านห้องบนซ้ายแล้วก็ห้องล่างซ้ายแล้วก็บีบไปเลี้ยงร่างกาย
ค่ะ อื
และตัวมันเองในลิ้นในหัวใจเนี่ยก็จะต้องมีลิ้นหัวใจเพื่อกั้นเลือดให้เดินทางเดียว
ม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นตัวลิ้นหัวใจมันก็เหมือนวาล์วน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นกับลิ้นหัวใจคือความผิดปกติซึ่งทำให้ลิ้นหัวใจไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ
อืม อืม
มันก็มีอยู่2อย่างอันที่1ไม่ลิ้นตีบก็ลิ้นรั่วถ้าเกิดมันรั่วแทนที่มันจะไหลทางเดียวจากข้างบนมาข้างล่างมันก็ไหลย้อนกลับเข้าไปหรือในขณะเดียวกันถ้ามันตีบ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือห้องบนเนี่ยมันไม่สามารถส่งเลือดไปเลี้ยงห้องล่างได้พอ
อืม
สิ่งที่ตามมาคือหัวใจต้องทำงานหนักมากขึ้นใช่ไหมฮะ
หนักมากๆเลยนะคะ
และพอหนักมากๆปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือว่าคนไข้ก็จะมีอาการเหนื่อยง่ายเพราะว่าเลือดส่วนหนึ่งเนี่ยมันไปท่วมที่ปอด
อืม อืม
ในบางครั้งก็มีอาการใจสั่นแล้วยิ่งถ้าปล่อยไว้นานมากกว่านั้นเนี่ยเลือดก็จะท้นไปที่ร่างกายก็จะมีอาการบวมของขา
อืม อ๋อขาก็จะบวม
ท้องฮะใช่ท้องโตเนื่องจากมีน้ำในช่องท้องอาจจะมีตับโตร่วมด้วย
อืม โอ้โห
นั่นก็คือสรุปก็คือเรื่องของอาการของหัวใจวาย
อื
นะเพราะว่าเหมือนกับปั๊มน้ำมันต้องทำงานโอเวอร์โหลดความผิดปกติของลิ้นหัวใจเนี่ยสิ่งในเมืองไทยที่เราเจอบ่อยๆเนี่ยมันมักจะเกิดจากโรคหัวใจรูมาติก
ม ค่ะ คืออะไรคะ
โรคหัวใจรูมาติกคือการมีการอักเสบของคอหรือผิวหนังเป็นฝีเป็นหนองในตอนเด็ก
อืม
เสร็จแล้วทำให้มีลามไปที่หัวใจอันที่สองก็คือเริ่มในเรื่องของความผิดปกติแต่กำเนิดเราก็มีได้
ค่ะ อืม
ในเด็กๆพอเกิดมามีลิ้นหัวใจผิดปกติก็เกิดได้ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นกรณีของลิ้นหัวใจรั่วมากกว่าสุดท้ายที่เราเจอแล้วก็เจอมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆก็คือความผิดปกติที่เกิดขึ้นเนื่องจากหลอดเลือดหัวใจตีบและตันทำให้หัวใจทำงานไม่ได้หัวใจขยายขนาดออก
อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม
ลิ้นที่มันเคยปิดได้ตามปกติมันก็รั่ว
เราจะมีวิธีการวินิจฉัยยังไงอะคะคุณหมอคะ
การวินิจฉัยหนึ่งเนี่ยเวลาที่เรามาเจอหมอเนี่ยคุยดูซิว่าอาการที่ว่านี้เกิดขึ้นตอนไหน
ค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อไหร่
อืม
บ่อยมากน้อยขนาดไหน
อืม
พอตรวจคุยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการตรวจการตรวจก็เริ่มจากฟังเสียงหัวใจถ้าเกิดว่าลิ้นรั่วปุ๊บเนี่ยอะไรมันเริ่มมีเสียงฟู่ๆผิดปกติ
อืม
เป็นเสียงของน้ำที่ไหลผ่าน ที่แคบหรือว่ากว้างผิดปกติ
ค่ะ
การที่จะบอกว่ามีความผิดปกติมากน้อยขนาดไหน สำหรับลิ้นหัวใจคือการทำอัลตราซาวด์
ค่ะ
หรือเรียกว่าเอ็กโคเราก็จะมองเห็นภาพว่าโอเคลิ้นหัวใจมันเป็นอย่างนี้นะหัวใจโตไม่โตมากน้อยขนาดไหน
อืม
ลิ้นหัวใจมันปิดเปิดดีหรือเปล่าเราก็จะบอกได้ครับ
อืมค่ะ การรักษาเนี่ยทั้ง โรคลิ้นหัวใจรั่วแล้วก็ลิ้นหัวใจตีบเนี่ย
สติ ครับ
รักษายังไงคะ
ในกรณีของลิ้นหัวใจถ้ามันตีบสามารถรักษาได้โดยการทำบอลลูนลิ้นหัวใจเราก็ทำบอลลูนได้
ค่ะ
นะฮะบอลลูนเสร็จปุ๊บเนี่ยในกรณีถ้ามันเสียเยอะต้องลงท้ายด้วยการเปลี่ยนลิ้นหัวใจ
ค่ะ ซึ่งในสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาพูดคุยถึงวิธีการรักษาโดยการผ่าตัดลิ้นหัวใจนะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะคะแต่วันนี้นะคะเวลาช่วงของ Healthy Heart หมดแล้วอุ๋ยก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่มาให้
ครับผมยินดีครับ
ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมในรายการเรานะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับผม ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมนะคะมีปัญหาข้องใจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะโทรไปปรึกษาได้นะคะที่ Contact Center นะคะ1719 ค่ะและในช่วงนี้นะคะก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆมาฝากนะคะคือโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพมีแพ็กเกจการตรวจสุขภาพหัวใจนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับคุณผู้ชมที่ห่วงใยสุขภาพหัวใจนะคะในราคาที่พิเศษจริงๆคือ 3,100 บาทนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ